เธอเธอเดี๋ยววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์สดลูกค้ากันว่าเขาซื้อรถกับเราเนี่ยเขารู้สึกยังไง
ใช่ไปกันเลยไหม
เดี๋ยวก่อนเราคือที่ไหน
เราคือ เค พี รถบรรทุกศรีราชาอาณาจักรรถบรรทุกที่ใหญ่ที่สุดในศรีราชาค่ะ
ภาคตะวันออกแล้วตอนนี้
หรอคะหรอคะ
เออไปไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันบ้าง
ไปกันเลยค่ะ
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแบบเบอร์ฉัน
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาถามลูกค้ากันนะคะว่าวันนี้ลูกค้ารู้สึกยังไงกับการซื้อรถที่ เค พี รถบรรทุกศรีราชาค่ะ
รถสวยมากแล้วก็มีให้เลือกเยอะบริการเป็นกันเองดีใจเป็นเกียรติที่ได้ออกที่นี่ครับผม
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว
ค่ะเราจะมาถามลูกค้าท่านต่อไปนะคะว่าได้โปรโมชั่นอะไรไปบ้างค่ะ
ครับก็ซื้อรถที่ เค พี ศรีราชานะครับได้โปรสีเด้งฟรีค่าโอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี จี พี เอส ฟรีประกอบการฟรีบริการประทับใจมากเลยขอบคุณ เค พี ศรีราชามากเลยให้การสนับสนุนของทีมงานเราในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว
และลูกค้าท่านต่อไปนะคะเราจะมาถามค่ะวันนี้ลูกค้าได้รถอะไรไปค่ะ
ฮีโน่สามสี่สี่สวยคือเห็นปุ๊บสะดุดตาก็มาเลยค่ะ
ถ้าลูกค้าอยากจะฝากอะไรเนี่ยถึงบุคคลที่อยากจะซื้อรถแบบลูกค้าท่านนี้เนี่ยจะฝากอะไรไปถึงบุคคลเหล่านั้นคะ
ก็อยากให้แนะนำมาดูรถที่ เค พี นะคะเพราะว่าหนึ่งพนักงานน้องดูแลตั้งแต่น้องพนักงานขายพนักงานน้องทุกคนอ่ะคือเข้ามาก็คือไม่น่าเบื่อเลยก็คือเข้ามาทักทายตลอดแล้วก็แนะนำดีแนะนำตัวไหนที่เหมาะสมกับการใช้งานของเราด้วยค่ะ